หมาเห่าหมาหอน ผมนอนไม่หลับ กลัวผีกินตับ ขยับก็เห็นแต่ผี เหมือนมีวิญญาณรังควานผมมาไล่ กลัวผีกลัวผีเดินหนีเหมือนผีเดินตาม
ไอ้พูดเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้
หมาเห่าหมาหอน
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่คือ ดับเบิลยู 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 กระฉ่อน ดอทคอม ในโหมดของกระฉ่อนวาไรตี้
วาไร
มีแต่ความมันมีแต่ความบันเทิงครับสำหรับเว็บไซต์ของเราอ้าวนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ อ่า เยอะมีเพียบ
อ่าเพลงที่ท่านได้ยินไปเมื่อกี้ก็คือเพลง
ผมกลัวผี
กับศิลปินหน้า
หน้าหน้าหล่อหล่อหล่อ
หน้า หน้าอะไรนะ
หล่อหล่อ
หน้าหล่อคนนี้นะครับอ่า
ครับ เบริ์ดดอกสะเดา by กะฉ่อนครับท่าน
อ่าเราจะถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกันวันที่
สิบสี่กันยายนนี้นะครับ
ที่ตลาดอัศวินสายสี่ของเฮียซุนคาร์บอยของเราใจดีด้วย
ครับผม
อ่าถ่ายกันเต็มๆเลยจบเพลงไปเลย
โอ้จบเพลง
แล้ววันนั้นศิลปินไปเพียบนะครับผมแน่แนะนำกันสักนิดหนึ่งครับ
เยี่ยม แนะนำใครครับ
นี่พระเอกมิวสิกครับคุณอาร์ตโอรส นั่นเป็นใครเสียไม่ได้ครับท่านผู้ชม
ครับใครครับ
นางเอกมิวสิกโอ้โหเห็นหน้าหรือยังเห็นหน้ายัง
จริง จริงเหรอ เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าสุดยอดสวยมากครับมีความรู้สึกไงครับที่จะได้เล่นเป็นนางเอกให้กับผีครับ
คนคนคน
เต็มใจไหมครับ
เฮ้ย
อ่าเต็มใจเต็มใจ
คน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 
อย่างยิ่งเลยพี่
อ่า
อันอันนี้คนคน
เอา คนนะ
เหมือนในเล่นกับผี
คน
คนหรือผีเนี่ย
เลย
โอ้ยคนจะผีได้ไงผีจะไปออกรายการตีสิบได้เหรอ
หนูไม่เชื่อ หนูว่าผี
ฮะอะไรนะ
ฮะ
รายการตีสิบ
เคยเห็นไหมผีออกรายการตีสิบมีที่ไหน
เมื่อไร
เร็วๆนี้ครับท่าน
เหรอ
ไม่นานในช่วงดันดารา
เป็นยังไงล่ะไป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 มา
อ้าวรุ่นนี้แล้วนะครับหน้าตาหล่อๆแบบนี้ต้อง
อย่าบอกนะว่าชนะที่หนึ่ง
โอ้ยชนะที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่งเลยเหรอ
ไม่เชื่อไปถามครูอ้วนกับอาจารย์เชนดู
โอ้โหท่านผู้ชมครับอย่างนี้ก็ยิ่งน่าดูกันไปใหญ่อะสิ
ครับ อ่ะ
อ้าว
แล้วถ้าได้ดูอัลบั้มเต็มๆแล้วก็วันที่สิบสี่นี้อย่าลืมไปชมนะครับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงแรกซิงเกิลแรกของเบิร์ดดอกสะเดา by กะฉ่อน
นี่ท่านผู้ชมคงจะได้รับทราบและรับชมแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าสิบสี่
วันนี้ ขอบคุณคุณอาร์ตโอรส
ครับ
คุณทรายโอรส
ครับ
วันที่สิบสี่ต้องไปด้วยกันแน่นอนพระเอกกับนางเอกมิวสิกของเรา
ครับ
เบื้องหน้าและเบื้องหลังหลังจากวันที่สิบสี่แล้ว
สิบสี่แล้ว
ติดตามความบันเทิงได้เลยนะที่ ดับเบิลยูดับเบิลยู
เวอร์ไวเว็บกะฉ่อน
ดับเบิลยูกระชอนดอทคอม สำหรับวันนี้พวกเราสามคนกับอีกหนึ่งตัว
สี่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 
ฮะ
ตัวเหอะ
ฮะ
สี่
ตัวเหอะ
สี่ครับท่านผู้ชมครับอย่าไปเชื่อมันนะครับสี่ครับ
อ่ะอ่ะ สี่ก็สี่ครับเรามากันสี่คน
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราบอกว่า สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ เย้